นาฬิกานะครับ ตัวนี้300กว่าบาทเขาบอกว่ากันรอยขีดข่วน นี่คัตเตอร์นะครับ ได้ยินเสียงวะ
ได้ยิน ขูดจริงนะ อันเนี้ยไม่ได้เล่นนะเนี่ย เฮ้ย พัง
ถ้าใครว่าไม่ขูดจริงมาดูนะ ฟังเสียง เฮ้ย 300กว่าบาทนะ ก็ได้ขนาดนี้ผมบอกเลยวัสดุดีมากกันน้ำนะครับ
แล้วไม่เป็นรอยอะไรเลย
ไม่เป็นรอยเลยเดี๋ยวดูดิ 300กว่าบาท ใครอยากได้ไปกดเลย มันลดมาจากเป็นพันนะครับ เหลือ 300กว่าบาท ซึ่งตัวนี้มีสี่สีให้เลือกนะครับ เป็นสายซิลิโคน ปรับได้เลยแบบใครข้อมือใหญ่ข้อมือเล็ก เหมือนผมมันข้อมือเล็ก แต่แบบคนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้สบายนะครับ มันปรับได้เยอะ เขาส่งมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ นี่เป็นแพ็กเกจกล่องเขาส่งมาอย่างดีเลย ไม่ได้ต่างกับนาฬิกาเรือน 4-5 พันเลย ถึงคุณภาพผมว่าดีกว่า ลองเอานาฬิกาแบบแพงๆมาขูดเลยดิ
เป็นรอย
ใช่ อันเนี้ยราคาถูกแล้ววัสดุก็ดี ใส่สบายครับ ราคา 300 กว่าบาท มันมีโปรอยู่ ใครอยากได้รีบกด มีสี่สีให้เลือก นี่ อันนี้เป็นสีดำ สวยมากครับ